สวัสดีครับหมอหน่องบ้านหมอดูครับ ฉะนั้นการนั่งจะต้องมีครูบาอาจารย์แนะนำให้อยู่ในกรอบ ไม่ให้ฟุ้ง ไม่ให้หลง ไม่ให้งมงาย ที่การนั่งเทียนนะครับ จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะฮะ ต้องเตรียมเทียนนะครับ เทียนที่ใช้ในการนั่งเทียนคือเทียนขนาด 1 บาท คือเบอร์ 21 ซึ่งเบอร์ 21 22 23 ก็พอใช้ได้ครับ สีที่แนะนำเบื้องต้นขอสีเหลืองสีเดียวฮะ เพราะแต่ละสีมีผลต่อการนั่งเทียน ถ้าเรายังไม่รู้จริงยังไม่ชำนาญ ยังไม่ถึงเวลาที่จะใช้เทียนเหลืองอย่างเดียวครับ อย่างที่สองนั่งต้องจุดเทียนลงในภาชนะ ผมใช้พานตามตัวอย่างเนี้ยครับ ผมใช้พานนะครับ แต่ในอดีตผมไม่มีพาน ผมก็วางบนจานโลหะ หรือจานกระเบื้องตามสมควร แต่พานพลาสติกหรือที่ไหม้ไฟได้ไม่แนะนำฮะอันตรายมาก มีเทียนและมีพานและ เวลานั่งเทียนหนึ่งต้องนั่งหน้าพระหรือหิ้งพระของตัวเองครับ โดยที่ตัวเราหน้าเราคือเทียนที่วางเทียน แล้วหน้าอีกทีหนึ่งก็คือพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ต้องตั้งเป็นแนวคล้ายๆเส้นตรงนะครับ เราเทียนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปที่บ้านเรา เริ่มจะนั่งจุดธงจุดเทียนเรียบร้อยแล้ว ต้องสวดมนต์ฮะ ปกติผมแนะนำให้สวดอิติปิโส พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ 5 จบนะฮะ 5 อย่างสวดไป แต่คนจะสวดมากกว่านี้แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำอย่างน้อย 5 จบ พอสวดมนต์อิติปิโสปุ๊บ เราก็กำหนดจิตอธิษฐาน ว่าเราจะนั่งเทียนครั้งเนี้ย เรานั่งเพื่อปฏิบัติ เพื่อให้จิตนั้นสงบกำหนดเทียนแต่ละเล่มเป็นดินน้ำลมไฟนะครับ วนขวานะฮะ ตรงกลางคือดวงจิตของคุณฮะ แล้วก็ปักในระยะที่เท่าๆกัน ที่ 12 นาฬิกา 3 นาฬิกา 6 นาฬิกา 9 นาฬิกา แล้วก็ตรงกลาง 1 เล่ม นี่คือการปักเทียนวางเทียน ตั้งจิตอธิษฐานดินน้ำลมไฟจิต 5 ประการ แล้วก็สวดมนต์อิติปิโส 5 จบ จากนั้นก็เริ่มนั่ง โดยการหลับตาแล้วให้ใจไปสัมผัสกับเทียนนะครับ เท่าที่ทำได้ เท่าที่ทำได้นะ การนั่งเทียนโดยให้ใจสัมผัสกับเทียนเนี่ย ผมใช้คำว่าประคองฮะ ประคองเทียนแบบเบาๆ อีกอันนึง ระยะเวลาในการนั่งเทียนแค่ไหนแค่นั้นครับ แต่อย่างน้อยขอ 2 นาที บางวันอาจจะนั่งได้มาก บางวันอาจจะนั่งได้น้อย แล้วแต่ พอนั่งเทียนเสร็จไม่ไหวแล้ว พอแล้ว เหนื่อยแล้ว เพลียแล้ว ก็หยุดก็ดับเทียน พอดับเทียนปุ๊บ เก็บเทียนในที่เหมาะสม กราบพระและแผ่เมตตา คุณจะแผ่สัพเพสัตตาหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ ฉะนั้นขั้นตอนหลักๆคือหนึ่งหาเทียน หาพานวางตั้ง ไม่ให้ไหม้ไฟ สวดอิติปิโส5จบ ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงดินน้ำลมไฟธาตุทั้ง4และธาตุสุดท้ายคือดวงจิต จากนั้นนั่งแบบประคอง ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่น นั่งแบบประคอง ระยะเวลาไม่กำหนด สุดท้ายก็กราบพระและแผ่เมตตาจบ หลักการคร่าวๆ เคล็ดลับง่ายๆ การนั่งคือ จิตวางแล้วว่าง ว่างแล้ววาง ไม่ว่างก็ไม่เป็นไร วางได้ก็วาง วางไม่ได้ก็ไม่ต้องวาง เพราะเรายังวางไม่ได้ ถ้าคุณไปเคร่งเครียดว่าทำไมฉันวางไม่ได้ ฉันว่างไม่ได้ ฉันปล่อยไม่ได้ คุณกำลังเอาทิฏฐิมาเกาะกลุ่ม มันไม่ใช่การประคองหรือสัมผัส การนั่งเทียน เทียนอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เราใช้จิตไปสัมผัสที่เทียนเนี่ย แบบประคอง ผมใช้คำนี้นะฮะ ไม่ใช่เกาะกลุ่มให้แน่น หรือเบาบางจนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตรงกลางที่เราสัมผัสได้เนี่ย จะแน่นไปหรือบางไป เราต้องค้นพบด้วยตัวเอง อาการแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ แต่หลักการคือประคองเอาไว้ เมื่อประคองได้อยู่ได้เหมือนคุณถือฟองน้ำก็ประคองเอาไว้ไม่ให้ฟองน้ำแตก ฟองน้ำอาจจะลอยไปซ้ายไปขวา จะเบี้ยวจะบูดก็ช่างมัน สุดท้ายไม่ไหวก็พอ พรุ่งนี้หรือครั้งหน้าค่อยทำใหม่ ครั้งนี้ทำได้ ครั้งหน้าทำไม่ได้ อย่าตกใจ ถ้าได้ทุกครั้งเหมือนกันเลย คุณกำลังสะกดจิตตัวเองฮะ เป็นไปไม่ได้ฮะ ผมยังทำไม่ได้นะครับ แต่ละครั้งในการนั่งเทียนจะมีผลหรือ side effect หรือข้อแตกต่างผลกระทบที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าต้องเป็นเหมือนครั้งที่ผ่านมาหรือครั้งที่แล้ว อันนั้นคุณกำลังยึดมั่นถือมั่น หรือสายตึงเกินไป หรือเป็นการสะกดจิตนะครับ ฉะนั้นครั้งนี้ได้ครั้งหน้าไม่ได้ก็ช่างมัน แต่ที่ต้องทำคืออย่าให้ทำประจำ อันนั้นสำคัญกว่า ครั้งนี้วางได้ ครั้งหน้าวางไม่ได้ ก็ช่างมัน อย่าไปยึดถืออะไร ครั้งนี้ว่างได้ ครั้งหน้าว่างไม่ได้ ก็ช่างมัน เก่งแล้วค่อยมาสลับวางว่างว่างวางนะครับ